สบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่คู่สู่คน สบายดีคุณตาคุณยาย พ่อตู้แม่ตู้เด้อ แม่ลิงออกมาฮอดนาแล้วพี่น้อง หาก็ออกมาฮอด ลิงลิงออกมากับเฒ่าพ่อ ที่ออกมาน่ะ ปวดหาเห็ดพี่น้อง เห็นเขาได้เห็ด โอ้ เห็นเขาเจ้าหาเห็ด ผู้ลิงลิงอยู่เถียง ลิง เฮ็ดหยังเด้ เฮ็ดหยัง จักพ่อใหญ่ใส่หยังเพิ่น แน่ เห็นว่าสิบ่ออกเข้าเฒ่าพ่อพี่น้อง เพิ่นหว่านคือหว่านกล้านี่ หว่านห่างๆ แน่ ออกงามเขียวกลุ้มเลย นี่ หว่านมื้อใดกะตก หว่านข้าวมื้อใดกะตก แต่ว่าทางนาร่องน้ำนี่จักสิออกหรือบ่ ไปเบิ่งกัน ย่านมันเน่า ย่านแต่มันเน่า ออกยาวแล้ว เป็นใบข้าวใบหนึ่งสองใบละ พ่อใหญ่ใส่หยังเด้ มานาก็พอได้ใช้พี่น้องเอ้ย ลิงลิงมานำนะ อิหยังกะลิง อิหยังกะลิง อยู่เฮือนกะอิหยังกะลิง อิหยังกะลิง บางเทื่อนางอยากฮ้าย ใช้แต่เฮา เพิ่นว่า อิหยังกะลิง อิหยังกะลิง เมื่อย เพิ่นว่าได้ อิหยังกะลิง อิหยังกะลิง เมื่อย รำคาญ ฮ้าย เพิ่นเมื่อย ผัดพอได้ย้อนอยู่ได๋ ข้าวออกงามอยู่ อ้าว ข้าวเหลือบ่นี่ คือตาก เออ ทางลุ่มก็คือสิเหลียวเห็นสีเขียวๆ อยู่ หม่องใดน้ำอั้งก็คือสิบ่ออก หอยมันออกมาจากตะคองพี่น้อง หอยเชอรี่ เต็ม พี้ ไหลมาตามน้ำไหล ข้าวหางก็แตกงอก ข้าวหางก็แตกงอก เป่งน้ำบ่ตกก็เน่า ได้เป่งน้ำตลอด ผู้ทางลุ่มน่ะเขียวแล้ว หม่องใดน้ำอันเป่งน้ำตก เป่งน้ำแห้ง หม่องใดเป่งน้ำบ่ตกแล้วก็แตกเหิบ ลิงไปหาเห็ดก็สิไปหาอ้อมแอ้มแถวนานี่แหละพี่น้อง บ่ไปไกลดอก ไปไกลก็บ่พอสิได้ เมื่อยย่างซื่อๆ โอ้ย หอยจูบข่อยออกมาแล้ว หอยจูบออกมาแล้วนี่ หอยจูบ หอยเชอรี่ ไปลุ้นกันพี่น้องว่าสิอันพ้อสิหมานคือเขาหรือบ่ ว้าย พี่น้องเอ้ย ดีใจเด้ เจอแล้ว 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 แม่ลิงพ้อเห็ดแล้วพี่น้อง พ้อลำเก่าเขา เขาเอาเต็มโพนเนี่ยพุ้น เขาเอาเต็มโพนพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่นะ คือสิหมู่บักใหญ่หนึ่ง แม่ลิงก็เลยมาสะลำ เพราะว่าเพิ่นเอาบ่หมดจนบาน หว่าง 10 กว่าดอกนั่นแหละพี่น้อง มาแล้ว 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 มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อย่างจนเมื่อย อ้อมนาข้างนั่นและอ้อมนาข้างนี้ เสียแต่บานแล้วพี่น้อง ถ้าเก็บมื้อเช้านี่พอดี สุเพิ่นบ่เห็น โถ หากบานหากยังแหน่นตึดๆ อยู่ คือสิจุ่มใหญ่ขนาด โถ ได้เก็บสมใจแล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดนำหมู่ โถ โถ มีแต่จุ่มถือกุ๊บ พอดีถือกุ๊บ งามๆ แม่ลิงออกมาช่วงเที่ยงเด้ เขาเจ้าเมือหมดเลย <laughs> ม่วนเด้ โอ้ย เสียแต่มันน้อย ถือกุ๊บพอดีงามเลย นี่ พอดีงาม ถือกุ๊บจุบุจุบุอยู่ ว้าว พอแล้ว พอแล้ว บัดนี้พอแล้ว มาแล้ว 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 นี่อีกจุ่มหนึ่ง ขาวจั๊วะเลย หมดบาดนี้ ป๊าด เดี๋ยวเขาจะเอานะพี่น้อง คือสิเต็มโพนขยะอยู่ โอ้ เขาเจ้าสะเด้อพี่ สองหม่อง ผู้นำ มาเลาะต่อบัดนี้ ตัว ว้าว หมานอีกแล้ว ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง บ่มีไผเอาเจ้าเนาะนางเนาะ จนหมดจนหนอนกินพู้น จนหนอนกินตีนแหละ หมานหมาน มาช่วงเที่ยงก็หมานอยู่พี่น้อง เห็นหยังบ่พี่น้อง เห็นหยังบ่ กำลังออกเลยนี่ ฮอยเสียมเขาเจ้ามาอยู่นี่ โอ้ย เขาเจ้าเก็บไปแล้วนี่ เห็นหยังบ่พี่น้อง หมดจัก <laughs> แมงไม้กินถ่าเลย แมงไม้กินถ่าแล้ว โอ้ย ออกแล้วนี่ก็ออกเนาะ จะออกแล้วได้ดอก ออกบ่สุด ดอกหนึ่งเขาเจ้าเก็บไปแล้ว นี่ หังกะพ่น หังกะพ่นหักเน่าเปื่อยเลย <laughs> ออกอีจอมคักอะลิ โอ้ มีแต่เชื้อราเห็ดแถวนี้ โอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มาจอบแล้วนี่ สิเอาแนวใดเบิ่ง เฒ่าแล้วแต่เช้าพู้น อิหยังก็กินถ่าแหละ แมงไม้ก็กินเพิ่น ดอกบักใหญ่เลย ดอกใหญ่เติบพี่น้อง แม่ลิงสิเอาอัน เขาเจ้าอันมันเฒ่าแล้วเขาเจ้าบีถิ่ม แม่ลิงสิเอาเชื้อมันเมือปลูกไว้อยู่นา มาพ้อหม่องเขาเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เหลือให้เจ้าดำสี่ห้าดอก หากทางนี้จะดอกบ่ใหญ่เด้อ มันบ่ออกตามโพน บางหม่องก็ดอกใหญ่ บางหม่องก็ดอกน้อย เขาเจ้าเอา น้อยนางก็เอาเด้อ มันอึด ยังแน่นอยู่ น้อย น้อยก็เอา มันอึด ซื้อหมู่กินก็ยังซื้อ อันนี้มันออกนำหลังพี่น้อง มันออกอยู่นอก ซุเพิ่นเอาอยู่โพนพุ้น ซุเพิ่นเอาอยู่โพนพุ้น ป๊าดโธ่ เอาแตกแตน มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฮอดนาแล้ว โอ้ย ย่างจนเมื่อย สรุปไปได้ลำเก่าเขา เขาบ่ได้ลำเก่าก็บ่ได้ซ้ำ <laughs> พอป่น ลิงเบิ่งแม่เห็ดนี่
เห็ด ได้หลายคือแม่บุตรอีก
แม่บุตรนั่นแหละได้หลาย
แม่ได้น้อยบ่
เห็ดอิหยังอันนี้ ลำเก่าเขา เอาบ่ เขาเอาแล้ว ลอยเห็ดหยังอันเนี้ย ขายอิหยัง
ขายเบอร์เกอร์
ขายเบอร์เกอร์ <laughs> ขายเบอร์เกอร์ว่าซั่น เสียงหยัง ลิงขายเบอร์เกอร์ โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้เมิดคืน น้ำเต็มแอ่งเต็มคัน ข้าวก็งาม ข้าวก็ออกแล้วเขียวอุ้มทุ่ม
เพราะว่าน้ำมีน้องมีบุญแน่นอนแล้ว
ເຂົ້າຂຽວອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ ຊິເມືອພ້ອມແມ່ຢູ່. ເມືອແລ້ວ ນ້ອງມີບຸນຢູ່ຜູ້ດຽວ ຢູ່ກັບແມ່ໃຫຍ່. ງົວນະໄລ່ເມືອບໍ່ພໍ່ ຫຼືເຈົ້າຊິໄລ່ເມືອ? ຄ່ຳ ຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງໄດ້ ມັນຈັ່ງຊິເມືອ. ຈັກມື້ນີ້ວັນຫຍັງ?
ວັນເສົາບໍ?
ເປັນຜົວເພິ່ນແລ້ວ ເໝິດສິດເປັນຜົວໃຜອີກ ຢ້ານເມຍອ້າຍນຳມາອີກ ເອົາຫົວແຂ້ວນ້ອງໄປອ່ອຍໄຟ ຄັນປາເມຍມາ ຍ້ອນນ້ອງເປັນສາເຫດຫົວໃຈ.
ຈ້ະ <laughs> ລະແອ ກິນນ້ຳແຂງ ກິນນ້ຳແຂງ ເອີຍ ແຊບເດ້ ແຊບເດ້ ອາຈະ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ມາຫາແມ່ບຸນແລ້ວທຸກຄົນ ມາຫາບັກຫຼ້າແລ້ວ ບັກຫຼ້າຄຳແພງຂອງແມ່ ບັກຫຼ້າຄຳແພງຂອງແມ່ ເອີຍ ເອີຍ ເອົານັ່ງເອງດູ. ໂອ້ຍ ສັ່ງເດ້ ສັ່ງທ່ານັ່ງເດ້ ສັ່ງທ່ານັ່ງເດ້. ບຸນ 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 ປະໄປຫຼິ້ນປະ ຫຼິ້ນປະ ມາປະ ຂຶ້ນລົດປະ ຂຶ້ນລົດ ໃສ່ລົດເດ້ ລົດເດ້ ລົດເດ້ ໃສ່ ໃສ່ ນ່າ ຫຼຽວຫາລົດ <laughs> ໃສ່ລົດແມ່ເດ້ ລົດຫຳເດ້ ໃສ່ລົດຫຳເດ້ ລົດຫຳເດ້ ປະ ໄປຂີ່ລົດປະ ໃສ່ລົດເດ້ ໃສ່ລົດ ລົດ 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 ລົດບຸນ ລົດ ລົດ ໃສ່ລົດນະ ລິງ ລິງ ໃສ່ລົດນະລິງ ນ່າ ຫຼຽວຫາລົດ ເນີຍ ຮູ້ໄດ໋ ຮູ້ໄດ໋ ຫຼຽວຫາລົດພຸ້ນ. ໄປຫາເຫັດກໍບໍ່ພໍຊິໄດ້ ບັດນັ້ນແມ່ລິງມາ ເຂົາເຈົ້າຫາກໍໄປ ສີ່ຫ້າຄົນ ເຂົ້າຫົວລຸນລຸນລຸນ. ເມື່ອຍຍ່າງແລ້ວ ບາດນີ້ຖ້າແມ່ຊິໄປ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຊິໄປໝ່ອງມັນເຄີຍອອກ ເພາະວ່າຖ້າແມ່ນະຮູ້ເດ້ ໄປຈອບແຕ່ໝ່ອງມັນເຄີຍອອກ ຂອງແມ່ລິງນະເຄຍໄປໝົດ ເພິ່ນນະໄປຈອບໝ່ອງມັນເຄີຍອອກ. ໃສ່ລົດເດ້ ລົດເດ້ ລົດເດ້ ໄປຂຶ້ນລົດໄປ ໄປ ໄປ.
อืม
ขวางฉันแน่ๆ ถ้าเป็นแบบที่แกว่าจริงๆ แล้วคุณขิมเขาไปเกี่ยวข้องกับพวกพ่อมดหมอผีได้ไงวะ น้องเข็ม รถที่คุณขิมขับล่าสุดอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาพจากกล้องในรถก็จะให้คำตอบเราได้นะ คุณขิมไปหาคุณลวิดา
โอ้ย ส่องหาหยังนะ
ยื่นอะไรให้กันด้วย
ส่องหาหมา มันกินกระดูก
ບໍ່ ບັກຫຳນີ້ສ່ອງຫາຫຍັງເນາະ ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ ຖ້າແມ່ໄປຕອກຮົ້ວແລ້ວ ສ່ວນແມ່ລິງກໍໄດ້ເອົາມີບຸນ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ ຜູ້ໜຶ່ງໄປ ປ່ຽນກັນ ຖ້າພໍ່ກໍຢູ່ນາລ້ຽງງົວ ຮອດຍາມລ້ຽງງົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ບ້ານປະກາດໃຫ້ລ້ຽງງົວແລ້ວ ແຕ່ວ່າຂອງແມ່ລິງກໍລ້ຽງຕະຫຼອດແລ້ງຕະຫຼອດຝົນຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າໄດ້ອອກໄປປ່ອຍໃຫ້ກິນຫຍ້າຕາມອັນນັ້ນແຫຼະ ເຂົ້າມາ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກໍຫວ່ານເຂົ້າລະ ໄດ້ອອກໄປລ້ຽງຊ້ຳວ່າ ບໍ່ລ້ຽງບໍ່ໄດ້ເດ້ ປ່ອຍໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຂົາເຈົ້າຮ້າຍເດ້. ຮອດເຮືອນພໍ່ບ້ານນັ້ນແຫຼະ ຄັນບໍ່ລ້ຽງ. ເອີຍ ເອີຍ ໂດຍ ບຸນເອີຍ ບຸນເອີຍ ເງີຍຂຶ້ນນີ້ກໍໜານີ້ ເອົາທ່ຽງໆນີ້ກໍເຮີ້ຍ. ໃຜນໍຄືມາຫຼໍ່ແທ້ນໍ ໃຜນໍ ເບິ່ງ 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 ຜູ້ບ່າວນ້ຳລາຍເຍື່ອຍນີ້ ມາຫຼໍ່ແທ້ນໍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເຊັດນ້ຳລາຍກ່ອນ ເຊັດນ້ຳຈິ້ມກ່ອນ. ໃຜນໍມາຫຼໍ່ແທ້ນໍ ຜູ້ໃດນໍມາເປັນຕາຊັງແທ້ນໍ ກໍໄດ້ເບິ່ງໜັງແຫຼະ ກໍໄດ້ເບິ່ງໜັງແລະຕັ້ງໃຈເບິ່ງແທ້ໃດ໋.
ຕົກແຕກເດີ.
ນ້ຳລາຍເຍື່ອຍ ນ້ຳລາຍເຍື່ອຍ. ໄປຫາເຫັດໄປ ຫາເຫັດເລາະປ່າໄປ ຍຸງຂົບໄປ ໄປບໍ່? ໃຫ້ຍຸງຂົບໄປບໍ່? ໄປນຳບໍ່? ຫາເຫັດປະ. ກໍໄດ້ເບິ່ງລະຕາຕັ້ງໃສ່ໂລດ ເຖົ້າຂີ້ລ້າຍນີ້. ອີ່ມຍັງເນາະ ກິນແລ້ວເຂົ້າທ່ຽງນະ.
ຍັງຄັບ.
ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນນົມແລ້ວ.
ຍັງຄັບ.
ກິນນົມແລ້ວ ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ຍ ຜົມກໍຍາວແລ້ວນີ້ ຊິໄດ້ໄປຕັດຜົມອີກແລ້ວນີ້.
ຜົມຍາວແທ້ ຜົມເບີດທຳໄດ້ຍາວເລີຍແມ່.
ຊິໄດ້ໄປຕັດຜົມແລ້ວນີ້.
ຜົມເຮົາກໍຢາກຍາວຄືກັນບໍ?
ອາລິງນະຈົ່ງຍາວ ອາລິງນະ. ບັດນີ້ກໍຂໍລາເດີປ້າລຸງ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບັກຫຼ້າແດ່ເດີ ບັກຫຼ້າເຜົາເຮືອນນີ້ນະ.
ไปแล้วป้าลุง สำบายดี บ๊ายบาย